อัปเดตสินค้าครับ <laughs> วันนี้ก็เป็นวันสิ้นเดือนครับ สิ้นเดือนสิงหาครับ สินค้าของดีเยี่ยมแทรกเตอร์ก็ตอนนี้ยังเหลือเยอะอยู่นะครับคุณลูกค้า ครับก็เดี๋ยวอัปเดตให้ดูนะครับ เริ่มต้นด้วยยันมา49 แรงนะครับ คุณลูกค้าตรวจเช็คสภาพแล้วงามๆอย่างนี้เลยนะครับ340,000 360,000นะครับคุณลูกค้าคันแรกนี่ก็ 360,000 บาทนะครับคุณลูกค้า คันถัดมานี้ก็ 340,000 บาทนะครับ สภาพก็สวยๆงามๆเหมือนกันหมดแล้วครับ ลูกค้าตรวจเช็คเปลี่ยนยางหน้าสายพานพัดลมกรองน้ำมันเครื่องกรองอากาศอะไรตรวจเช็คให้ทั้งคันเรียบร้อยนะครับคุณลูกค้าใช้งานได้เลยนะครับ ครับคันนี้ก็อยู่ที่ 380,000นะครับลูกค้าจองแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพาเดินดูครับ สินค้าก็มีเยอะนะครับคุณลูกค้า ทุกคันเป็นรถคัดพิเศษครับคัดพิเศษงามๆเลยนะครับ ลูกค้า เรื่องชั่วโมงก็มีให้เลือกทั้งชั่วโมงมากชั่วโมงน้อยนะครับคุณลูกค้า คันนี้47 แรงนะครับคุณลูกค้า 47 แรง SP นะครับคันนี้ อยู่ที่ 410,000 บาทนะครับคุณลูกค้ายางหลังใหม่นะครับยางหลังใหม่ครับตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ 410,000 บาทนะครับ คันนี้ 4018 นะครับ 4018 เราก็มีให้เลือกมากกว่า 10 คันนะครับ ราคา 380,000 บาทถึง 415,000 บาทนะครับคุณลูกค้า ไมล์น้อยๆก็มีไมล์ปานกลางก็มีนะครับเข้ามาเลือกดูนะครับคุณลูกค้า ต่อด้วย 36 SP ครับคันนี้ก็สวยๆครับ สวยงามมากเลย สภาพเดิมๆทั้งคันนะครับ คันนี้ก็อยู่ที่ 335,000 นะครับคุณลูกค้า อัปเดตสินค้าให้ดูนะครับ สนใจคันไหนก็ทักเข้ามาโทรสอบถามเข้ามานะครับ บางทีเราอาจจะบอกรายละเอียดไม่ค่อยครบถ้วนนะครับ คันนี้ไหมยังไงสภาพเป็นสนิมไหมอะไรยังไง แต่ก็ลูกค้าโทรเข้ามาถามได้เลยนะครับ ว่าสภาพเป็นยังไง สวยงามจริงไหมนะครับ โทรเข้ามาถามนะครับ เดี๋ยวผมตอบให้นะครับ คันไหนรถเกรด A รถปานกลาง รถสวยไม่สวย แจ้งลูกค้า ครบถ้วนนะครับ ไม่อยากให้ลูกค้ามาเสียเวลานะครับ คันไหนไม่สวยก็บอกไม่สวย คันไหนบอกว่าสวยก็จะบอกลูกค้าว่าสวยเลยนะครับ ครับผมก็จะประมาณนี้ครับ รถสวยๆของดีเยี่ยมแทรกเตอร์ก็จะมีเยอะๆอย่างนี้เลย ครับ L5018 นะครับ ก็มีให้เลือกเยอะอยู่นะครับ470,000 480,000 490,000 502,000นะครับ ก็ L5018 นะครับคุณลูกค้า ต่อด้วยยันมา39 แรงเหมือนเดิมนะครับ มีราคา 330,000 ถึง 370,000นะครับคุณลูกค้า 330,000 ถึง 370,000ก็มีให้เลือกเยอะเหมือนกันนะครับ มีให้เลือก มากกว่า 10 คันครับ อย่างคันนี้ก็อยู่ที่ 340,000 บาทนะครับ สวยๆเนียนๆอย่างนี้เลยนะครับ สนใจก็เข้ามาเลือกดูนะครับ คุณลูกค้า 3 L5018 32 แรง ก็รถจะค้าๆกันอยู่อย่างนี้นะครับคุณลูกค้าพาเดินดูพ่อค้าก็ยังงงว่ารถจอดค้ากันจนงงเลยครับ นี่ก็บรรยากาศใกล้ค่ำแล้วนะลูกค้าเพิ่งเลิกงานนะครับ เลิกงานวันสิ้นเดือนนะครับ ก็คิดถึงลูกค้าครับ ก็มาอัปเดตสินค้าให้ดูนะครับ คันนี้ L5018 คันนี้ก็สวยนะครับ ชั่วโมง 1,000 ชั่วโมงงานอยู่ที่ 1,000 นะครับ สีเดิมยังไม่ได้เก็บนะครับ คุณลูกค้า สีเดิมไม่ได้เก็บครับ ราคาก็อยู่ที่ 520,000 บาทนะครับ สนใจก็เข้ามาเลือกดูนะครับ สวยๆ งามๆ อย่างนี้เลย อันนี้แมนยูลูกค้าจองแล้วนะครับแมนยูและลิมิเต็ด3คันนี้ลูกค้าจองแล้วนะครับเหลือกลุ่มด้านหลังนะครับ 395,000 บาทนะครับ คุณลูกค้า 395,000 บาท ก็เข้ามาเลือกดูนะครับ 395,000 บาทก็มีเยอะอยู่นะครับ รถสวยๆของดีเยี่ยมก็มีให้เลือกเยอะMU49 ครับ MU49 ปรับราคาให้คุณลูกค้าครับ 595,000 บาทนะครับ MU49 แมนยูสวยๆครับ 395 ทั้งนั้นเลยครับ 395 401,000ครับ ประมาณนั้นนะครับ คันนี้ก็อยู่ที่405,000 บาทนะครับ 40 แรง ครับ รถสวยๆก็ จอดเรียงรายให้เลือกอยู่นะครับ ลูกค้าก็เข้ามาเลือกดู ชอบคันไหนเดี๋ยวเรา จากการตรวจเช็คให้นะครับ ลูกค้า บุงกีครับ บุงกีก็มี L4018 นะครับ รถบุงกี L4018 คันนู้นก็ L4018 มีเยอะนะครับ ลูกค้าจอดกระจายกระจายกันอยู่ กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มแรงม้าเยอะขึ้นมาครับ ยันมา72ครับ ยันมา72ยังว่างอยู่คันนึงนะครับ คุณลูกค้า คันนี้ครับสภาพสวยๆเลยยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยครับ ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับMU 55 5310 5310ครับ ปรับราคานะครับ คุณลูกค้า 485,000 บาทนะครับ คุณลูกค้า สนใจก็เข้ามาเลือกดูนะครับ 485,000 บาท แล้วก็ MU 55ครับ อันนี้ก็ปรับราคานะครับ ปรับราคาเพื่อคุณลูกค้าเลยครับ ราคาเดิม 550,000ครับ ปรับลด 15,000นะครับ คุณลูกค้า 535,000 บาทนะครับ สนใจก็โทรเข้ามานะครับ 087-2244023 นะครับ วันนี้ก็จะจบ การพาชมรถแทรกเตอร์ของดีเยี่ยมแทรกเตอร์ไว้ก่อนแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชม ใครอยากได้แทรกเตอร์สวยๆก็โทรเข้ามานะครับ ใครที่ดูจบคลิปก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินมีทองมากๆนะครับ ขอบคุณมากครับ